สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวที่เราจะขุดคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะครับ กับเส้นทางของ Netflix จากจุดเริ่มต้นที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเป็นแค่บริการเช่า DVD ทางไปรษณีย์จนกลายมาเป็นมหาอำนาจด้านสตรีมมิ่งที่เรารู้จักกันดีในวันนี้ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งบทความรายงานต่างๆ ที่จะช่วยให้เรามาดูกันว่า อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จ อะไรทำให้พวกเขายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ Netflix นี่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีที่เราดูหนังดูซีรีส์นะคะ แต่มันเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนทั้งระบบนิเวศของวงการบันเทิงไปเลย การทำความเข้าใจเส้นทางของ Netflix เนี่ย เหมือนเราได้มองย้อนไปเห็นพัฒนาการ แล้วก็อาจจะเห็นภาพอนาคตของสื่อบันเทิงด้วยซ้ำค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือปี 1997 ใช่ไหมครับ ที่แคลิฟอร์เนียกับ Reed Hastings แล้วก็ Marc Randolph
ถูกต้องค่ะ ไอเดียเริ่มต้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมาจากเรื่องส่วนตัวมาก ๆ ของ Hastings เลยนะคะ ที่เขาเคยเล่าว่าลืมคืนวิดีโอเรื่อง Apollo 13 ที่เช่ามาจาก Blockbuster นะคะ แล้วโดนค่าปรับไปตั้ง 40 เหรียญ
โห 40 เหรียญสมัยนั้นก็เยอะอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยแบบว่าปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีโมเดลธุรกิจที่ดีกว่านี้ไหม ที่มันแฟร์ๆหน่อย ไม่มีไอ้ค่าปรับมากวนใจให้คนเข้าถึงหนังได้ง่าย ๆ
จากค่าปรับ 40 เหรียญกลายเป็นบริษัทระดับโลกสุดยอดจริง ๆ แล้วโมเดลแรกที่ว่านี้หน้าตามันเป็นยังไงครับ
ตอนแรกสุดเลยนะคะ คือให้เช่าแผ่น DVD ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งแผ่นเนี้ยให้ลูกค้าทางไปรษณีย์ คุณเฮสติงส์เขาก็ทดลองส่งแผ่นให้ตัวเองดูก่อนเลย ข้ามเมือง พอเห็นว่าเออ วันเดียวถึง แผ่นไม่แตกหักสภาพดีก็เอาเลย
อ๋อ คือเลือกจากเว็บแล้วรอรับที่บ้าน
ใช่ค่ะ จุดที่มันต่างจากร้านเช่าแบบเดิมๆ สมัยนั้นเลยคือ ลูกค้าเลือกหนังได้จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ มีให้เลือกเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง ซึ่งยุคนั้นถือว่าล้ำมากนะคะ ส่วนใหญ่ยังต้องเดินไปที่ร้านไปเลือกจากชั้นวางอยู่เลย
แต่จุดที่ทำให้ Netflix เริ่มฉีกตัวเองออกมาจริง ๆ คืออะไรครับ ไม่ใช่แค่การส่งไปรษณีย์อย่างเดียวแน่
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือปี 1999 ค่ะ ตอนที่เขาเปลี่ยนมาใช้ระบบสมาชิกหรือ subscription นะคะ ลูกค้าจ่ายรายเดือนเป็นราคาคงที่ ตอนนั้นเริ่มแถวๆ 7.99 ดอลลาร์ แล้วก็เช่า DVD ได้ไม่อั้นเลย
ๆ ไม่อั้นนี่คือกี่เรื่องก็ได้เหรอครับ
กี่เรื่องก็ได้ค่ะ ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ไม่มีกำหนดส่งคืน แล้วก็ไม่มีค่าปรับ ไอ้ตรงเนี้ยแหละค่ะที่มันโดนใจคนอเมริกันมาก ๆ ทำให้ Netflix เริ่มมีฐานลูกค้าประจำ แล้วก็กลายเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้สู้กับ Blockbuster ที่ตอนนั้นเรียกว่าใหญ่คับฟ้าเลยก็ได้
พูดถึง Blockbuster มีเรื่องเล่าคลาสสิกที่ว่า เขาเคยมีโอกาสซื้อ Netflix ด้วยนี่ครับ ตอนนั้นสถานการณ์เป็นยังไง ทำไมถึงไม่ซื้อ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คนพูดถึงกันเยอะมาก ปี 2000 นะคะ ตอนนั้น Netflix เนี่ยก็ยังไม่ได้กำไรนะคะ ยังขาดทุนอยู่ แถมเจอวิกฤตฟองสบู่ .com แตกพอดีเลย สถานการณ์ก็คงจะลำบากน่าดู เขาก็เลยไปเสนอขายกิจการให้ Blockbuster ค่ะ ในราคา 50 ล้านดอลลาร์
50 ล้าน เดี๋ยวนี้ฟังดูน้อยมาก ๆ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับมูลค่าปัจจุบันนี้คือ โอ้โห
น้อยมากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าจอห์นแอนทิโอโกซึ่งเป็น CEO Blockbuster ตอนนั้นเขาปฏิเสธไป เขาให้เหตุผลทำนองว่าไอ้พวกธุรกิจ .com เนี่ย มันก็แค่กระแส เดี๋ยวก็หายไป มองว่า Netflix มันเป็นแค่ตลาดเฉพาะกลุ่มเล็ก ๆ นะคะ เป็น niche market ไม่น่าจะเติบโตได้
ถ้ามองย้อนกลับไปตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นการตัดสินใจที่พลาดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ธุรกิจเลยนะ แต่ ถ้ามองในมุมผู้บริหารบล็อกบัสเตอร์ตอนนั้นที่เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วเนี่ย การจะมองว่าธุรกิจออนไลน์เล็ก ๆ ที่ยังขาดทุนอยู่ เป็นแค่ niche ก็อาจจะพอเข้าใจได้ แม้สุดท้ายจะพิสูจน์ว่าผิดก็ตาม
ถูกต้องค่ะ คือมันเป็นการตัดสินใจณเวลานั้น ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาอย่างที่เห็น Blockbuster สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะคะ ยื่นล้มละลายไปในปี 2010 ส่วน Netflix ก็ค่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ได้สำเร็จในปี 2002 แล้วพอถึงปี 2007 ก็ฉลองใหญ่เลยค่ะ ส่งแผ่น DVD ให้ลูกค้าครบ 1,000 ล้านแผ่นประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยสำหรับยุคนั้น
แล้วอะไรล่ะครับ เป็นสัญญาณหรือเป็นวิสัยทัศน์ที่ทำให้พวกเขากล้าที่จะก้าวข้าม ธุรกิจเดิมที่กำลังไปได้สวยมากๆอยู่แล้วเนี่ย ไปสู่ยุคใหม่ คือยุคสตรีมมิ่ง
อันเนี้ยคือต้องยกให้วิสัยทัศน์ของผู้บริหารจริง ๆ ค่ะ คือพวกเขามองเห็นเทรนด์ชัดเจนเลยว่า เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หรือบรอดแบนด์นะคะ มันกำลังจะแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วพฤติกรรมคนดูเองก็กำลังเปลี่ยนไป คนต้องการความสะดวก ความรวดเร็ว อยากได้อะไรที่มันทันทีทันใด ไม่อยากรอแผ่นส่งมาทางไปรษณีย์อีกแล้ว
ก็คือเห็นว่า DVD กำลังจะถึงทางตันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจ disrupt ตัวเองก่อนที่คนอื่นจะมา disrupt เขา ปี 2007 Netflix ก็เลยเปิดตัวบริการสตรีมมิ่งขึ้นมา ให้สมาชิกดูหนังดูซีรีส์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย
ตอนเปิดตัวใหม่ๆ นี่บริการสตรีมมิ่งเป็นยังไงบ้างครับ คนฮือฮากันเลยไหม หรือว่าค่อยๆ โต
ช่วงแรก ๆ เลยเนี่ย คอนเทนต์ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับฝั่ง DVD ที่มีเป็นแสนเรื่อง ตอนนั้นสตรีมมิ่งอาจจะมีแค่ไม่กี่พันเรื่อง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ถือเป็นการวางเสาหลักที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นแค่ 3 ปีเอง คือปี 2010 รายได้จากฝั่งสตรีมมิ่งเนี่ยก็แซงหน้ารายได้จากการเช่าแผ่น DVD แล้ว
เร็วเหมือนกันนะครับ แค่ 3 ปี
ใช่ค่ะ แสดงว่าเขามาถูกทางจริง ๆ แล้วปีเดียวกันนั้นเอง 2010 เนี่ยก็เริ่มขยายบริการไปต่างประเทศด้วย เริ่มที่แคนาดาก่อนเลย
อ๋อ ไปแคนาดาก่อน
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆ ขยายไปลาตินอเมริกา ยุโรป จนปัจจุบันก็อย่างที่ทราบกันคือมีบริการในกว่า 190 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่สตรีมมิ่งเนี่ย การมีพาร์ทเนอร์ด้านฮาร์ดแวร์ก็น่าจะมีส่วนช่วยเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพยุคแรก ๆ ที่สมาร์ททีวียังไม่ได้แพร่หลายขนาดนี้นะคะ Netflix เนี่ยเขารีบไปจับมือกับผู้ผลิตเครื่องเล่น Blu-ray ก่อนเลย แล้วก็พวกเครื่องเกมคอนโซลอย่าง Xbox 360 นี่ ปี 2008 PS3 ปี 2009
อ๋อ ที่เราเล่นเกมกันอยู่แล้วก็ดู Netflix ได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ Apple เครื่องเล่น Wii ของ Nintendo นี่ปี 2010 จนมาถึงยุค Smart TV คือเขาพยายามทำให้ Netflix มันไปอยู่บนทุกจอที่มีในบ้านให้ได้
เข้าใจเลยครับ คือทำให้มันเข้าถึงง่ายที่สุดอยู่ในไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคให้ได้
ถูกต้องค่ะ มันคือการทำให้บริการมันไร้รอยต่อจริง
ผลก็คือจำนวนสมาชิกก็เลยพุ่งทะยานเลยสิครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ จากประมาณ 20 ล้านคนในปี 2010 นะคะ ก็เพิ่มพรวดเป็น 65 ล้านคนในปี 2015 แล้วก็ทะลุ 100 ล้านคนครั้งแรกในปี 2016 ล่าสุดนี่จากรายงานผลประกอบการปลายปีที่แล้ว มีสมาชิกแบบจ่ายเงินทั่วโลกเกิน 260 ล้านคนไปแล้วค่ะ
260 ล้าน
ค่ะ บางแหล่งข้อมูลปี 2024 นี้บอกว่าอาจจะแตะแตะ280 ล้านคนแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ
โห เยอะมากจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนที่ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้คือ การตัดสินใจสร้าง Original Content ของตัวเอง ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงกล้าทุ่มทุนมหาศาลสร้างเอง ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ซื้อลิขสิทธิ์หนังซีรีส์ดัง ๆ มาฉายได้อยู่แล้ว ก็น่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำ
อันเนี้ยเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆ แล้วก็มองการไกลสุดๆ เลยค่ะ คือการพึ่งพาคอนเทนต์จากสตูดิโออื่นเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะคะ อย่างแรกเลยคือค่าลิขสิทธิ์มันแพงขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่สองคือเจ้าของคอนเทนต์รายใหญ่ๆ อย่าง Disney หรือ Warner Bros. เนี่ยเขาก็เริ่มจะทำแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของตัวเองกันแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่มี Disney Plus HBO Max
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาก็อาจจะดึงคอนเทนต์ฮิตๆของตัวเองกลับไปฉายในแพลตฟอร์มของเขาเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกไหมคะ การสร้าง Original Content ขึ้นมาเองเนี่ย มันเลยทำให้ Netflix มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองจริง ๆ ควบคุมได้หมด สร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง แล้วที่สำคัญคือมันดึงดูดคนให้มาสมัครสมาชิกไงคะ เพราะอยากดูคอนเทนต์ที่มันหาดูที่อื่นไม่ได้
แล้วเรื่องไหนครับที่ถือว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดจริง ๆ ที่ทำให้โลกเห็นว่า เฮ้ย Netflix เนี่ยไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มนะ แต่เป็นผู้สร้างคอนเทนต์ตัวจริงแล้ว
จุดเริ่มต้นแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยคือปี 2013 ค่ะ กับซีรีส์การเมืองที่เข้มข้นมาก ๆ เรื่อง House of Cards ที่นำแสดงโดย Kevin Spacey เรื่องนี้คือดังเปรี้ยงปร้างเลยค่ะ ได้ทั้งคำชม ได้ทั้งรางวัล พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่า Netflix เนี่ยสามารถสร้างคอนเทนต์คุณภาพสูง ที่ทัดเทียม หรืออาจจะดีกว่าช่องเคเบิลยักษ์ใหญ่อย่าง HBO ได้สบายๆ
จำได้เลยครับ ตอนนั้นคือฮามาก
ใช่ค่ะ แล้วหลังจาก House of Cards นี่ก็เหมือนเขื่อนแตกเลยค่ะ มีเรื่องฮิตๆตามมาไม่หยุดเลยทั้ง Orange is the New Black Stranger Things ที่ฮิตถล่มทลาย The Crown หรือปรากฏการณ์ทั่วโลกอย่าง Squid Game จากเกาหลี รวมถึงภาพยนตร์อย่างโรมาที่ได้รางวัลออสการ์หรือสารคดีคุณภาพต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ
การมี Original Content เยอะ ๆ แบบนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมการดูของเราไปด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาเรียกกันว่า binge watching เนี่ย
ชัดเจนเลยค่ะ การที่ Netflix เขาเล่นใหญ่ปล่อยซีรีส์ออกมาทีเดียวทั้งซีซั่นพร้อมกันเลยเนี่ย มันทำให้คนดูติดงอมแงมเลยค่ะ เกิดเป็นวัฒนธรรมการดูแบบ binge watching หรือการดูรวดเดียวจบ ดูมาราธอนกลายเป็นพฤติกรรมปกติของสมาชิก Netflix ไปแล้ว
ใช่เลยครับ ดูทีหยุดไม่ได้
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Netflix ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะสร้างแต่คอนเทนต์สำหรับตลาดแมสอย่างเดียวนะคะ เขาเก่งมากในการสร้างคอนเทนต์ที่เจาะกลุ่ม niche หรือกลุ่มผู้ชมเฉพาะทางหลาย ๆ กลุ่ม แล้วพอเอากลุ่มเฉพาะทางหลาย ๆ กลุ่มมารวมกัน มันก็กลายเป็นฐานผู้ชมที่ใหญ่มาก กลายเป็นว่า Netflix มีคอนเทนต์ที่หลากหลาย ตอบโจทย์คนดูแทบจะทุกรสนิยมเลยค่ะ
แต่การลงทุนสร้างคอนเทนต์เองทั้งหมดนี่คงใช้เงินมหาศาลน่าดูเลยนะครับ
มหาศาลจริง ๆ ค่ะ มีรายงานว่าในปี 2018 เนี่ย Netflix ใช้งบลงทุนด้าน Original Content สูงถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
8,000 ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ และบางแหล่งข้อมูลก็ประเมินว่าอาจจะสูงถึง 12,000 ถึง 13,000 ล้านดอลลาร์ด้วยซ้ำในปีนั้นๆ ซึ่งตัวเลขขนาดนี้มันมากกว่างบสร้างคอนเทนต์ของสตูดิโอหนังใหญ่ ๆ บางแห่ง หรือสถานีโทรทัศน์หลาย ๆ ช่องรวมกันเสียอีกนะคะ
โห ทุ่มสุดตัวจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังคงทุ่มงบประมาณต่อเนื่องมาตลอดนะคะ เพื่อให้มีคอนเทนต์ใหม่ ๆ น่าสนใจมาเติมในแพลตฟอร์มตลอดเวลา
พอเห็นภาพรวมตั้งแต่ยุค DVD มาสตรีมมิ่งจนถึงยุคสร้างคอนเทนต์เองแล้วเนี่ย ลองมาสกัดกันดูหน่อยครับว่า อะไรคือส่วนผสมสำคัญหรือกลยุทธ์หลักๆ ที่ทำให้ Netflix ครองโลกได้ขนาดนี้
ได้เลยค่ะ ถ้าให้สรุปเป็นข้อๆนะคะ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลย คือการใช้ข้อมูลขับเคลื่อน หรือ Data Driven ค่ะ อันนี้คือหัวใจหรือ DNA ของ Netflix เลยก็ว่าได้ พวกเขาเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมการดูของสมาชิกอย่างละเอียดมากๆ
ที่เขาบอกว่ารู้ใจเรายิ่งกว่าตัวเราเองอีก
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ใช้ข้อมูลเพื่อแนะนำหนังหรือซีรีส์ที่เราน่าจะชอบนะคะ ที่เรียกว่า personalization นะคะ แต่เขาใช้ข้อมูลนี้ในการตัดสินใจทางธุรกิจที่สำคัญสำคัญเลย เช่น จะลงทุนสร้างคอนเทนต์เรื่องอะไรต่อ เรื่องไหนควรจะไปต่อ หรือเรื่องไหนควรจะพอแค่นี้ยกเลิกไป
อ๋อ อ ที่หน้าจอแนะนำของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ก็เพราะข้อมูลพวกนี้เป็นหลักเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ หน้าจอ interface ของแต่ละคนนี้แทบจะไม่เหมือนกันเลย ขึ้นอยู่กับประวัติการดูล้วนๆ แล้วข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ย บางทีมันก็ไปหักล้างความเชื่อเดิมๆ ของคนทำหนังหรือนักการตลาดไปเลยนะคะ มีเรื่องเล่าว่าข้อมูลเคยชี้ว่าจริง ๆ แล้ววัยรุ่นอาจจะชอบดูหนังโรแมนติกมากกว่าที่คิดก็ได้ ในขณะที่ผู้ใหญ่บางกลุ่มกลับชอบดูหนังแอคชั่นมาก ๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการทดสอบ A/B testing กับรูปภาพปกหรือ thumbnail ของหนังว่ารูปไหนคนคลิกดูมากกว่ากัน เขาก็ทำค่ะ
โหละเอียดจริง
ใช่ค่ะ ข้อมูลเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้พอรวมกันแล้วมันสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจมหาศาลเลยค่ะ
ครับผม ข้อที่ 2 ก็น่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรม อันนี้ผมว่าเราสัมผัสได้ชัดเจนเลยตอนใช้งานแพลตฟอร์มเขา
ใช่เลยค่ะ Netflix ให้ความสำคัญกับประสบการณ์การรับชมที่ราบรื่นมาก ๆ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เร็วเท่าทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีการบีบอัดไฟล์วิดีโอหรือ encoding ของเขานี่ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ทำให้เราดูวิดีโอได้ค่อนข้างเลื่อนไหล ไม่ค่อยกระตุก แม้เน็ตอาจจะไม่แรงมากหรือดูผ่านมือถือก็ตาม
อันนี้จริงครับ เทียบกับคู่แข่งบางรายในยุคแรก ๆ นี่เห็นความต่างเลย
พอมาถึงยุคปัจจุบันเขาก็พัฒนาตัว interface ให้ใช้งานง่าย ค้นหาสะดวก มีตัวอย่างหนังแบบเคลื่อนไหวให้ดูก่อนตัดสินใจ แล้วก็รองรับคุณภาพสูงสุดทั้งภาพและเสียง ไม่ว่าจะเป็น 4K HDR Dolby Atmos เพื่อให้คนดูได้อรรถรสเต็มที่ที่สุด
แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นด้วยนะครับ เห็นมีอะไรใหม่ ๆ ออกมาเรื่อย
ใช่ค่ะ เขาก็ยังทดลองกับนวัตกรรมใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา อย่างคอนเทนต์แบบ Interactive ที่ให้เราเลือกเส้นเรื่องเลือกตอนจบเองได้อย่างในเรื่อง Black Mirror Bandersnatch
ๆ อ๋อ อันนั้นเจ๋งมากครับ
หรือล่าสุดก็คือการเพิ่มบริเปิลเกมมือถือเข้ามาในแอป ให้สมาชิกเล่นได้ฟรีตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะคะ ก็เป็นการหาทางเพิ่ม value ให้กับสมาชิก แล้วก็ดึงให้คนอยู่กับแพลตฟอร์มนานขึ้นไปอีก
น่าสนใจครับ ข้อ 3 การปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นหรือ localization อันนี้น่าจะสำคัญมาก ๆสำหรับการเติบโตในตลาดโลกนะครับ เพราะแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
ขาดไม่ได้เลยค่ะ การจะขยายบริการไปทั่วโลกกว่า 190 ประเทศเนี่ย จะใช้สูตรสำเร็จเดียวกันหมดไม่ได้แน่นอน Netflix เขาลงทุนเยอะมากนะคะ ในการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นภาษาท้องถิ่น แล้วก็ร่วมมือกับผู้ผลิตเก่งๆ ในแต่ละประเทศด้วย อย่างซีรีส์ Stark ที่เยอรมนี หรือ Sacred Games ที่อินเดียที่ดังมากๆไปทั่วโลกเลย หรืออย่างในบ้านเราก็มีหลายเรื่องนะคะ เช่น เคว้ง Hunger คนหิวเกมกระหาย หรือ The Lost Lotteries ปฏิบัติการกู้หวย ที่เขาร่วมมือกับผู้ผลิตไทยอย่าง GM Bravo หรือ Hub Ho Hin Bangkok รวมทั้งมีการทำงานร่วมกับภาครัฐในการส่งเสริม Soft Power ด้วย
การมีคอนเทนต์ท้องถิ่นนี่มันช่วยได้เยอะจริง ๆ นะครับทำให้รู้สึกว่าแพลตฟอร์มมันเข้าใจเรามากขึ้น
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เข้าถึงใจคนดูในแต่ละพื้นที่ได้ลึกซึ้งกว่าแค่การมีซับไตเติลหรือการพากย์เสียงทับอย่างเดียว
ครับผม มาถึงข้อที่ 4 เรื่องโมเดลราคาและการตลาด อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของเขาเหมือนกันนะครับ ที่มีหลายแพ็กเกจให้เลือก
ใช่เลยค่ะ จุดแข็งมาก ๆ คือระบบสมาชิกรายเดือนที่มีหลายแพ็กเกจให้เลือกตามความต้องการแล้วก็กำลังซื้อของแต่ละคน ตั้งแต่แพ็กเกจพื้นฐานราคาย่อมเยา ไปจนถึงแพ็กเกจพรีเมียมที่ดูได้พร้อมกันหลายจอคุณภาพสูงสุด การมีหลายระดับราคาแบบนี้ มันทำให้ Netflix เข้าถึงลูกค้าได้หลาย ๆ กลุ่มมาก ๆ
และช่วงหลังก็มีแพ็กเกจแบบมีโฆษณาด้วยใช่ไหมครับ ในบางประเทศ
ใช่ค่ะ มีการเปิดตัวแพ็กเกจราคาถูกลง แต่ว่าจะมีโฆษณาคั่นบ้าง ซึ่งตอนนี้ยังมีแค่ในบางประเทศนะคะ ยังไม่มีในไทย แต่ข้อมูลจากตลาดที่มีแพ็กเกจนี้บอกว่าประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะ สมาชิกใหม่ในตลาดเหล่านั้นเนี่ยราวๆ 40%เลือกสมัครแพ็กเกจที่มีโฆษณาเลย แสดงว่ามันช่วยดึงดูดสมาชิกกลุ่มใหม่ๆ ได้จริง
ก็น่าสนใจนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แล้วเรื่องการจัดการกับการแชร์รหัสผ่านล่ะครับ ที่เคยเป็นดราม่ากันอยู่พักใหญ่ ๆ อันนั้นส่งผลยังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่ประกาศนโยบายออกมาก็มีเสียงต่อต้านเยอะเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้าย Netflix ก็เดินหน้าจัดการเรื่องการแชร์รหัสอย่างจริงจัง ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่ามัน work ค่ะ คือมันช่วยเพิ่มจำนวนสมาชิกที่จ่ายเงินจริง ๆ ให้กับบริษัทได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลย
ก็คือคนที่เคยแชร์กันก็ต้องมาสมัครของตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับการที่เขาก็ยังรักษาจุดยืนสำคัญมาก ๆ นะคะ คือแพ็กเกจปกติที่ไม่มีโฆษณาเนี่ยจะต้องไม่มีโฆษณาระหว่างรับชมเด็ดขาด อันนี้เป็นสิ่งที่ Reed Hastings ผู้ก่อตั้งเน้นย้ำมาตลอดว่าต้องการรักษาประสบการณ์การรับชมที่ดีที่สุดไว้ให้กับสมาชิก
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้ผล
ค่ะ แล้วก็ต้องบวกกับการตลาดที่สร้างสรรค์อยู่เสมอด้วยนะคะ Netflix เก่งเรื่องการตลาดมาก ใช้สื่อผสมผสานทั้งออนไลน์ออฟไลน์ เพื่อสร้างกระแส สร้าง buzz ให้กับคอนเทนต์ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา อย่างที่เราเห็นแคมเปญโปรโมทหนังหรือซีรีส์เด็ดๆ ในไทยนี่แหละค่ะ ที่มักจะสร้างความฮือฮาเป็น Talk of the Town ได้เสมอ
ครับผม ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆนะครับ แต่แน่นอนว่าเส้นทางของยักษ์ใหญ่มันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปอยู่แล้ว ความท้าทายที่ Netflix เผชิญอยู่ตอนนี้ล่ะครับ มีอะไรหนักๆบ้าง
ตอนนี้ที่หนักที่สุดเลยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องสงครามสตรีมมิ่งหรือ Streaming Wars ค่ะ คือการแข่งขันมันดุเดือดเลือดพล่านมาก ๆ มีผู้เล่นรายใหญ่ ๆ กระโดดเข้ามาในตลาดเยอะมาก ทั้ง Disney Plus HBO Max หรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Max แล้ว Amazon Prime Video Apple TV Plus หรือแม้ไป YouTube เองก็มีบริการพรีเมียม
คือทุกคนอยากเข้ามาในตลาดนี้หมดเลย
เทนต์ของตัวเอง ต่างก็ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ทั้งสร้างคอนเทนต์เอง ดึงลิขสิทธิ์คอนเทนต์ฮิตๆคืนไปแย่งชิงทั้งคอนเทนต์ ทั้งสมาชิกกันอย่างหนักหน่วง ผลก็คือต้นทุนในการสร้างแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์มันก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ
เคยได้ยินเหมือนกันครับว่ามีช่วงหนึ่งที่ Netflix ลงทุนหนักมากจนกระแสเงินสดติดลบเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่เขาลงทุนหนักมาก ๆ กับ Original Content เนี่ย ก็เคยมีประเด็นเรื่องกระแสเงินสดติดลบนะคะ คือใช้เงินลงทุนออกไปมากกว่ารายรับที่เข้ามาจริง ๆ ในช่วงนั้นถึงแม้ในทางบัญชีจะมีกำไรก็ตาม ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาต้องทุ่มทุนมหาศาลขนาดไหนเพื่อสร้างการเติบโตแล้วก็ครองตลาดให้ได้ในช่วงแรก ๆ
แล้วก้าวต่อไปของ Netflix ล่ะครับ ท่ามกลางสมรภูมิที่เดือดขนาดนี้ เขาจะเดินเกมต่อไปยังไง
ถ้าดูจากผลประกอบการล่าสุดปลายปีที่แล้วนะคะ ถือว่าออกมาดีเกินคาดเลยจำนวนสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นถึง 13.1 ล้านคนในไตรมาสเดียว
โห เยอะมากนะครับ
เยอะมากอะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากกลยุทธ์การจัดการเรื่องการแชร์รหัส แล้วก็การเปิดตัวแพ็กเกจมีโฆษณาที่เริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้น หุ้นของ Netflix ก็ดีดตัวขึ้นแรงเลยสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะ
แล้วทิศทางในอนาคตล่ะครับ เขาประกาศอะไรไว้บ้าง
สำหรับอนาคตนะคะ Netflix ประกาศชัดเจนเลยว่าจะบุกหนักในธุรกิจใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เช่น การถ่ายทอดสดหรือ Live Events ล่าสุดนี้ก็เพิ่งมีข่าวใหญ่เลยที่เขาไปปิดดีลยักษ์ มูลค่ากว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ คว้าสิทธิ์ถ่ายทอดสดมวยปล้ำ WWE รายการรอทั่วโลกเลยนะคะ เริ่มปีหน้า
โอ้โห นี่คือบุกตลาดถ่ายทอดสดกีฬาเต็มตัวเลยนะครับ จากที่ไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ค่ะ ถือเป็นก้าวที่ใหญ่มาก แล้วเขาก็บอกว่าจะเพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาอื่น ๆ มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็จะพัฒนาธุรกิจเกมมือถือที่อยู่ในแอปให้มันแข็งแกร่งขึ้น มีเกมดี ๆ มากขึ้น แล้วก็เร่งสร้างรายได้จากโฆษณาในแพ็กเกจที่รองรับให้มันเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ก็คือพยายามหาแหล่งรายได้ใหม่ๆ นอกเหนือจากค่าสมาชิกอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ เป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็สร้างการเติบโตในระยะยาว
น่าติดตามมาก ๆ เลยครับ ทั้งเรื่องการรักษาฐานลูกค้าเดิม การหาลูกค้าใหม่ แล้วก็การสร้างสมดุลระหว่างการลงทุนในธุรกิจใหม่ ๆ พวกนี้ กับการทำกำไรอย่างยั่งยืนด้วย สรุปแล้วเป็นการเดินทางที่พลิกผัน แล้วก็น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากร้านเช่าดีวีดีเล็ก ๆ ที่เก็บจะถูกซื้อกิจการไปในราคาแค่ 50 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง กลายมาเป็นผู้นำด้านสตรีมมิ่งระดับโลกที่มีมูลค่ามหาศาลในปัจจุบัน บทเรียนที่เราได้เห็นชัดๆ เลยก็คือ ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนใครเพื่อน การยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง การลงทุนในคอนเทนต์แบบถึงลูกถึงคน การใช้ข้อมูลนำทางอย่างชาญฉลาด และก็การมีวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ Netflix ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีดูหนังนะคะ แต่เขาเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมบันเทิงทั้งระบบ แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมคนดูทั่วโลกไปอย่างถาวรเลย ถือเป็นกรณีศึกษาที่ทรงพลังมาก ๆ นะคะ ในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็การปรับตัวในยุคดิจิทัล ไม่ว่าเราจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนก็ตาม สามารถเรียนรู้จาก Netflix ได้เยอะเลยค่ะ
ครับผม และคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะชวนให้เราขบคิดกันต่อไปก็คือ ในวันที่ Netflix กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่ใครๆ ก็อยากจะเข้ามาแข่งขันด้วย หรืออยากจะล้มให้ได้ แล้วก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา แถมเทคโนโลยีก็ยังเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่ง อะไรคือความท้าทายระลอกใหม่ที่สำคัญที่สุดที่รอ Netflix อยู่ข้างหน้า และพวกเขาจะงัดกลยุทธ์อะไรออกมาใช้ เพื่อรักษาบัลลังก์ความเป็นผู้นำต่อไปได้อีก นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการร่วมขุดคุยเรื่องราวของ Netflix กันนะครับ